องค์กรมีขั้นตอนชัดเจนสำหรับการรับงานและการรับเงิน เพื่อให้การทำงานเป็นระบบตรวจสอบได้และโปร่งใส โดยหลักๆ มีแนวคิดดังนี้ 1. ก่อนรับงานต้องมีการตรวจสอบและอนุมัติ เมื่อมีงานใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานบริการ งานผลิตสื่อ หรือโครงการใด ๆ ต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดงานให้ครบถ้วน เช่น ขอบเขตงาน scope ระยะเวลา งบประมาณ ผู้รับผิดชอบ จากนั้นส่งให้ผู้บริหารอนุมัติก่อนเริ่มดำเนินงาน เพื่อป้องกันความผิดพลาดและค่าใช้จ่ายเกินงบ 2. การรับเงินต้องผ่านขั้นตอนที่เป็นทางการ เมื่อทำงานเสร็จหรือถึงรอบที่ต้องเก็บเงิน ต้องดำเนินการตามลำดับ ดังนี้ ออกเอกสารอย่างถูกต้อง ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน เอกสารอ้างอิงอื่น ๆ ตามที่งานกำหนด ตรวจสอบข้อมูลผู้ชำระเงิน ต้องมีชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี หากเป็นองค์กร ส่งเอกสารให้ฝ่ายการเงิน บันทึกและติดตามยอดเงิน เพื่อให้การรับเงินเป็นไปตามมาตรฐาน และสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ 3. การรับเงินต้องมีหลักฐานครบถ้วน เมื่อมีการโอนเงินหรือชำระใด ๆ ต้องแนบหลักฐานเช่น สลิปโอนเงิน ใบสำคัญรับเงิน ใบเสร็จรับเงินที่ออกตามมาตรฐาน ฝ่ายการเงินจะตรวจสอบความถูกต้องก่อนบันทึกเข้าระบบ 4. ขั้นตอนทั้งหมดต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ ทั้งการรับงานและการรับเงินต้องทำผ่านช่องทางที่องค์กรกำหนด เช่น ระบบเอกสาร อีเมลงาน ระบบติดตามงาน เพื่อให้มีข้อมูลย้อนกลับได้ และรองรับการตรวจสอบจากฝ่ายบริหาร หรือผู้ตรวจสอบบัญชี สรุปสั้นๆ องค์กรต้องการให้การรับงานและการรับเงิน เป็นไปอย่างมีระบบโปร่งใส ตรวจสอบได้ และปลอดภัย ทุกงานต้องผ่านการอนุมัติ ทุกการรับเงินต้องมีหลักฐาน และทุกขั้นตอนต้องเป็นไปตามนโยบายที่กำหนดไว้